ไปทางหนองบัวลำพูกันบ้างค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ได้รับการตรวจเยี่ยมของคณะอนุกรรมการ ตัดสินการประกวดกิจกรรมในโครงการ TO BE NUMBER ONE ประจำปี 2568 ระดับเงินและระดับทองค่ะ ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ นายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู นำนายประวิตรศรีบุญรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำพู นางสรัญญาสุวรรณพรหมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพู หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดค่ะ นายอำเภอศรีบุญเรือง สาธารณสุขอำเภอศรีบุญเรือง หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ และเครือข่าย TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ร่วมต้อนรับการติดตามและตรวจเยี่ยมของคณะอนุกรรมการตัดสินการประกวด จังหวัด อำเภอ และชมรม TO BE NUMBER ONE ในการตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงาน และเก็บคะแนนการประกวด กิจกรรมในโครงการ TO BE NUMBER ONE ประจำปี 2568 ในระดับเงินและระดับทองค่ะ
ค่ะโดยมีนางชลาทิพย์โลหะสิริค่ะข้าราชการบำนาญอดีตหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมคุมประพฤติและนายกฤติพัฒน์ครุฑกุลค่ะข้าราชการบำนาญอดีตหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคมเดินทางมาติดตามประเมินผลการดำเนินงานของจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะในระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 พฤษภาคม 2568 เพื่อเก็บคะแนนการลงพื้นที่ไปรวมกับการประเมินผลระดับประเทศค่ะในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก TO BE NUMBER ONE ต่อไปค่ะ
ค่ะ TO BE NUMBER ONE ที่ 1 โดยไม่พึ่งยาเสพติดนะคะ มี TO BE NUMBER ONE Idol ด้วยนะ ตอนนี้
ค่ะ
น่าจะรุ่นที่10 14 15 แล้วด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีค่ะ
ใช่ ค่ะ คือเขารวมกิจกรรมนี้รวมน้องๆ หนูๆ คือให้เยาวชนให้น้องๆ เขาได้มาพูดคุยกันเอง
ค่ะ
บางทีผู้ใหญ่คุยอาจจะยังไม่เข้าใจเท่าน้องๆ คุย กิจกรรมนี้ดีมากๆนะคะ
แล้วก็มีแบบดาราศิลปินปั้นเป็นดาวดวงใหม่ด้วย
ใช่ ถูกต้องค่ะ